อ่า สวดมนต์ดีไหมดีแต่คุณต้องรู้ด้วยว่าว่าคุณจะแก่เฒ่า รู้ด้วยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตรู้ด้วยว่ามีสิทธิ์ที่จะปากบิดจากเบี้ยวไปคนละทาง นะรู้ด้วยนะ ถ้าไม่รู้สิ่งเหล่านี้มันก็จะเอาชีวิตไปฝากกับการสวดมนต์ นะเข้าใจไหมล่ะไปคิดว่าไปเอาบุญกับการสวดมนต์ถ้ามันปากบิดปากเบี้ยวเป็นพิกงพิการมาเนี่ย นะเข้าใจไหมล่ะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาเนี่ยท่านก็จะหมดแล้วท่านก็จะเกิดความเข้าใจว่าหมดแล้วบุญ ไม่ได้สวดมนต์หมดแล้ว หมดเลยนี่ เราถึงพยายามแนะนำอยู่ตลอดถ้าท่านรู้ว่าอานาปานสติมีบุญใหญ่กุศลใหญ่บารมีใหญ่อยู่ในตัว กายเป็นพิกงพิการดีแล้วขานี้นะไม่ได้ไปทำร้ายสัตว์อื่นดีแล้วปากนี้ไม่ได้ไปตำหนิใครไปด่าใครไปพูดอะไรเป็นบาปเป็นนะมโนกรรมก็เอามาอยู่ที่ลมนะ นอนเป็นผักเป็นปลาก็เป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่ นะมี ศีลอยู่ในตัวมีมหาทานห้าอยู่ในตัวเนี่ยควรที่จะเรียนรู้ไว้เผื่อมันเป็นนอนแอ่งแง่งอยู่โรงพยาบาลเผื่อมันเป็นนอนแอ่งแง่งอยู่หลังบ้านเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่คนเดียวจะทำยังไง นะ บาตรก็ไม่ได้ใส่มนต์ก็ไม่ได้สวด นะเข้าใจไหมถ้าไม่เรียนรู้เหล่านี้ไว้พวกท่านจะเป็นคนที่อาภัพมาก นะคิดว่าต้องอย่างอื่นอย่างเดียว นะเรียนรู้เหล่านี้ไว้ นะมรณานุสติซัดมันเข้าไป นะล็อกสเปคตนเองแล้วเนี่ยลองล็อกสเปคตนเองจากวันที่หนึ่งถึงวันที่ร้อยปีเนี่ย แล้วเอากลับไปไต่ตองลองดูว่า มันเหลืออีกเท่าไหร่ แล้วจากหนึ่งถึงร้อยเนี่ยพร้อมที่จะมอดดับตลอดตะเกียงเนี่ยนะลมเนี่ยพร้อมที่จะดับ